สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าเปียกก็มาเก็บภาพนะคะ มาถึงแล้วเมื่อสักครู่นี้ อยู่มุมโน้นก็มีแอดชัยลุงจิมแล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง ไม่แน่ใจนะคะ ไม่เห็นหน้า อ่าก็อยู่มุมนั้นกันนะคะโหรถเยอะนะ ตรงที่ป้าเคยมาจอดตรงใต้ต้นไม้ริมทางตรงนี้มัน มีที่จอดเต็มเลยนะคะ นี่ก็มาดูบรรยากาศแม่ค้าก็ขายของนะคะ เอ้า คุณพ่อสวัสดีค่ะ พ่อฟื้นนะคะ กินแล้วค่ะ
มาแต่เช้าบอก
มาไม่เช้าวันนี้มาหกโมงออกจากบ้านเลยสาย ทุกครั้งเรามาถึงที่นี่หกโมงนั่นคือออกตีสี่ค่ะ
ครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวถ่ายภาพก่อนค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้นะคะ ป้าเปียกก็มาเก็บภาพให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่าจะได้ภาพสวยๆจ้าดีค่ะ โอ้มาถึงแต่เช้าเลยเหรอ มาถึงแต่เช้าเลยเหรอ
อ๋อที่จริงก็ตื่นตั้งแต่อยู่ที่พักแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาที่หน้าศาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็มาเจอ
พักอยู่ บี ทู โรงแรม บี ทู
อ๋อจ้ะแอดแอนนะคะแอนแฟมิลี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็มีน้องสาวปานกกอกจ้า ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก มากับคุณลุง ค่ะต้องมากับลุงขับรถไม่เป็น <laughs> มากับกิ๊กนี้คงจะใช่นะ <laughs> คงจะดีนะ เออ อ๋อ ไหนคะ อ๋อค่ะ ไม่คะทักสาวปาน เอ่อก็ประมาณนี้นะคะ ป้าก็มาเก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึกเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ มีร้านค้าแล้วก็มีเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ ก็นั่ง บ้างยืนบ้างถือขากล้องกันบ้าง อ่า
เดี๋ยวไปปักหมุดแป๊บหนึ่งเด้อนะคะ
ก็ถ่ายจากฝั่งนี้จะได้เห็นแต่ว่ากล้องของป้านี้มันไม่สวยนะ กล้องนี้เดี๋ยวป้าจะไปเปลี่ยน ถ้าลงไลฟ์ไล่คุณลุงเอาอันนี้เครื่องนี้ไลฟ์แล้วก็จะเอาเครื่องนั้นมาหาเก็บภาพดีกว่านะคะ อืมไม่รู้คุณลุงอยู่แจไหนดิ
หาที่นั่งก่อนเนาะ โอ้โหที่นั่ง
มี มีที่นั่งมีที่นั่งมา โอ้โหมีรถ เดี๋ยวข้ามไปหาพี่น้องฝั่งโน้นข้ามไปหาคุณลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงกี่โมงครับ
มาถึงสักครู่นี้ค่ะวันนี้มาสายหน่อย แต่ก็
เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สี่น้องจอยเลี้ยงกับ
อ๋อน้ำฟรีขอบคุณมากๆค่ะ อ่า ป้าก็ไม่รู้ว่าใครมาบ้างใครเป็นใครบ้างนะคะเนี่ยมา โอ้เจอกันแทบทุกคนเหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีค่ะ แอดโกโก้ไลท์นะคะ ค่ะ
มาถึงตอนไหน
มาถึงเมื่อสักครู่นี้วันนี้ออกช้าหน่อยค่ะ ป้าถ่ายคลิปหรอก
ขอฝากช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ให้กำลังใจลุงพลเช่นกันนะเดินทางมาจากอุบลราชธานี
ค่ะจากอุบลใช่ค่ะแอดกัปตันดัมซิ่งนะคะพี่น้อง วันนี้เออตอนตอนนี้ได้ออกข้างหน้าแล้วทักทายข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งสีสวย <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะมีคุณยายจำลองแอดเฟื่องแล้วก็อีกคันหนึ่งนี่ป้ายังมองไม่ออกเลยว่าใครเอ่ย
คนไหนครับ
คนตัวเล็กอะค่ะ
อ๋อชื่อคุณแมวดำครับ
อ๋อคุณแมวดำ สวัสดี <laughs> ป้าก็เห็นแต่อยู่ในคลิปอะค่ะอ๋อ เจอตัวจริงแล้ว
เป็นช่องใหญ่ครับช่องใหญ่คนติดตาม
จะเดินสักหน่อยก่อนนะครับ
เอาคุณลุงจะไปเลาะบ่เออ แต่ตัวขาว <laughs> เออค่ะ
ช่องใหญ่ที่เดินทางมาจากกรุงเทพครับคนติดตามสองล้าน
อ๋อเหรอ <laughs> พี่สมรก็ทักทายแล้วเนาะทักทายแล้วจ้าพี่สมรแอดจันหอมเดี๋ยวมานั่งแทนคุณลุงว่าจะถ่ายคลิป อ๋อเดี๋ยวก่อนอันนี้มันเป็นคลิปเดี๋ยวป้าขอถ่ายเก็บคลิปให้เป็นที่ระลึกก่อนเนาะไปถ่ายดูพี่น้องเรา เออ สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ดา ดีจ้า เออมาด้วย
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วจ้ามาจากกกอกเหรอ
ค่ะมาจากจำปาดงค่ะ
จำปาดงเลย
มาตั้งแต่ตีสาม
มากับใครเนี่ย
มากับพวกพื้น
อ๋อ
ยังนอน
ค่ะ
ฝนตกหนัก
ค่ะ <laughs> ก็ป้าถ่ายคลิปเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเอ้ย
มื้อนี้
สวัสดีค่ะใส่หน้ากากนี่ป้าทักชื่อไม่ถูกเลยนะ ใช่ไหม
นะคะ
อันนี้เป็น อ๋อเป็น เอฟ ซี ไม่ได้เป็นช่องค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่
แบบเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตด้วยเนาะ
ธรรมดาธรรมดา
อันนี้ป้าถ่ายคลิปนะคะ
เบิ้งเบิ้งในช่องผมชีวิตผมผมอ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
บ้าบ้าบอๆไป
เออมีหลายท่านที่มานะคะ ช่างพงก็อยู่มุมโน้น
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณน้อยสวัสดีครับคุณนิสกุลนะคะคุณน้อย
ก็
แต่งให้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเขาโน่นน
ส
วัสดีครับ
นี่
เปียก
ค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นอาจารย์แล้วนะคะ
จ้า
เปียกกินข้าวหรือยัง
ทานมาตามตามรถเลย มาสาย
ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้หิวก่อนค่อยทานอีก
บอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงก่อน
จ้ะ
ไม่กินเดี๋ยวผมกินเอง
ว้าย นี่กับการพูดมารู้สึกลมมันแรงเมื่อกี้ อะไรเลยลมพัดแรงมาก คนที่น่าสงสารนะตาแดงแดงมามาผิดเวลา
คนนี้คือ
ทุกทีจะมาเที่ยงทำ
จิกโกเจแปนสวัสดีค่ะ
มาถึงก็ส่งเสียงดังเลยคนนี้ไม่ทำไม่ทำเลยนะ
อุ้ยเพิ่งเห็นตัวจริงหรือโอ้ครั้งก่อนก็เห็นอยู่เนาะอยู่กับคุณตาชาญ
จากนอนไปยังไง
เอ้วันนี้คุณตาชาญมาไหมคะ
วันนี้น้องจิ๊กโกนะเอฟ
โอ้
ซีฝากให้กำลังใจ้จิ๊กโกเจแปนด้วยนะคะ
โอ จริงเหรอคะเนี่ย อ่า
ก็หนุ่มญี่ปุ่นนะยังไม่ยอมกลับนะจะอยู่ให้กำลังใจลุงกับป้าก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ
นี่นะ หนุ่มหล่อ ใจดีมี
น้องมายุกิกลับไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ไหม
แต่คนนี้ไม่ต้องตามเขาก็ได้เขาบอกว่า
เห็นเขาพูดถึงกันอยู่ <laughs> เป็นหนุ่มหล่อใจดีแล้วก็อะไรนะมีน้ำใจช่วยเหลือ
ไม่ต้องตามเขาก็ได้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ไม่ต้องตามก็ได้
ทำนู่นนี่นั่นตลอดเลยที่จำปาดง <laughs> ค่ะ
ได้ยินอะไรวะ เสียงอะไรวิ่งวิ่งอยู่แถวแถวหูน่ะ
เสียงแมงวีว่าวี่ว่าวี่เลยค่ะ
แอดชิด ถ้าไม่ได้ถ่ายคนนี้มาไม่ถึง
ครับผมแมนครับผม
<laughs> ค่ะ
โอเคนะคะอยู่นานไม่ได้นะคะ
แอดชิดนะคะใช่
เดี๋ยวจะโดนแอชชิดดีดเอานะคะ
บ่เบิ้งไอ้หมวกเขียวๆนึกว่ามันยังพ่นกันหรอกวะ
เราไปที่อื่นกันก่อนนะคะ
อ๋อ ป้าก็มาหาเก็บภาพนะคะ เก็บภาพ เออหมดแล้วมีแต่รถนะคะ ข้างตรงนู้นมีแต่รถอ้าวไทยบ้านนอกเลย สวัสดีค่ะไทยบ้านนอกเด้อจ้า
จริงๆไม่นำมาฝากบ่ฮู้ว่าอันเพิ่นบอกเจ้าแล้วนะเพิ่นมาบ่มื้อนี้เพิ่นมีโอกาสมาบ่มื้อนี้ เพิ่นอยู่ไส
ตอนนี้ก็คุณลุงกำลังคุยกับ